ครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะ
แต่ว่าทำเรียบร้อยแล้วจะเก็บไปวางบนก้อนหินนั่นน่ะเช็ดความสะอาด
อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอาวันนี้พี่น้อง อ่า
ลงสีให้ดี
อ่าปู่ฤาษีขี่เรือโบราณครับผมเนาะ
ผมจะลงสีใหม่ให้แม่เขาอยู่
อ่า
ก็มีแม่แม่ยานาง
เรือ โบราณครับผมขึ้นมาจากห้วย
อืมขึ้นมาจากห้วย
เนาะ เรืออ่า อ่ามีประวัติพี่น้องยาวนาน ขึ้นมาจากลำห้วย อ่าผุบผุบโผโผบางครั้งก็เจอบางครั้งก็หาไม่เจอ
ข้างหลังน่าจะเป็นห้วยไผ่จานเนาะไปทางนู้น
โอ้
ประมาณ
เป็นเรือโบราณพี่น้องเนาะขึ้นมา
มาจากห้วยไผ่จาน
เนาะ อ่าเพิ่งได้มา แต่ว่ายังไม่ได้ขอโชคพี่น้องถือโอกาสมือนี้ มาติดตามเรือโบราณพี่น้องเนาะ อ่ารอติดตามไปพร้อมกัน สำหรับอ่าเรือโบราณงวดแรกครับ
สามตัวแดงครึ่งๆเลยบ่ปู เอานี่ปูกำลังนั่งเรือโบราณเลยครับพี่ครับผม
สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผมเนาะ มาติดตาม
ปู่ฤาษีนั่งเรือโบราณครับมื้อนี้
อยากให้ดีต้องยกขึ้นสูงขึ้นสักหน่อยนึง
โอ
อืมแม่นอีหลีแล้ว
้
อันนี้มันต่ำ
เอาวันนี้เราจะอ่า มาซื้อ
ครับผม
ขอครับ
โอ้โอ้โอ้
ภูมิ เจ้าของเรือพี่น้องเจ้าของเรือโบราณมีที่ไปที่มา เฮ้อ
มีอย่างนอกบาทนี่
เอามาแล้วบ่
อืม
โอ้อย่างนั้นเอาบาเลย
เอามีอย่างครับเอซี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
หืม หืม
อืม โอ้มาแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้
เห็นแต่สีนิ้วก็สิบ่สีซะบ่บาทนี่
หืม
อืม
โอ้ ด่วนฟ้าผ่าจริงๆตัวนี้พี่น้อง
อืม
โอ้แมวเนาะปูเนาะเจ้าของเรือบ่เนาะหรือว่าจังไหนเนาะหรือปูจังไหนเนาะ
อืม มาจากทางใดเนาะเจ้าของเรือบ่
โอ
โอ้เจ้าขอ้งเรือล่ะครับอยู่ที่ครับผมตบโปะโปะอยู่ อืม
เป็นไงเนาะขึ้นเจอบกมาเป็นเนาะ
อืม มาอยู่นี่เป็นจังไดเนาะสุขสำบายดีบ่เนาะ
มาอยู่ มาอยู่นำปู่ฤาษีดิเต
อืม มาอยู่น้ำปู่ฤาษีนี่สุขสำบายดีบ่
ดีอยู่
อืม
แต่ว่าคุณบ่ใจใส่
โอ
โอ้
้
คุณบ่ใจใส่
คนบอเดี๋ยวแล
อืมอืม คนบ่เดียวแลบ่เอาใจใส่
เพิกเมินนะนะเพิกเมินโอ้บ่มีค่า
โอ้ โอ
เอามา
้ อืม
โอ้ของ
เป็นแม่ย่านางบ่ปู่เพิ่นอยู่เรือนี่ คือเป็นจังได
นางเงือก
โอ้นางเงือกครับพี่ครับผม
โอ้ อืม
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 นางเงือก อยู่น้ำเรือเด้อครับเด้อ มาอยู่นี่แล้วเพิ่นก็บ่เอาใจใส่ว่าซั่นว่า
อ่ามาทิมเพิ่นตาก
เออมาถิ่มมาค้างไว้ซื่อๆเออ
ตากลมตากแดด
จนฝนล่มมาจนได้ลงมาอยู่ข้างล่างว่าซั่น
หลายฟ้าหลายปีมาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเพิ่นมาแล้ว
เออ ครับอืม
เอาลูกหลานมากับมื้อนี้ก็คิดฮอดคิดถึงเห็นถิ่มอยู่นี่เป็นจังไดเนาะก็เลยสิมาขอโชคให้ได้ปู่
สี
สี่
สี
สี่เอ้าคือมีสี่บัดนี่ มีแต่สี่เด้อ
มันมีสำเนียง
หืม
เอ้อ
เอา
โอ้ คือมีสองมีแต่สี่สี่แต่บัดนี้
อืม
ว่า มันแม่นบ่ล่ะปู
อืม
จักเลขจักเบอร์บ่ล่ะปู
แม่ แม่เงือก
ฮะ
แม่เงือก
แม่เงือกให้แล้วปู่
แม่เงือก อ่าแม่เงือกเอ้ยรู้จักบ่น้อเลขรางวัลที่เพิ่นสิออกวันที่
หนึ่ง
หนึ่ง กรกฎาคมนี่ แม่เงือกรู้จักบ่น้อวายไปถึงบ่น้อกองสลากนี่
อืม
โอ้อะไรมันจะบ่ถึงเนาะ
หืม
แม่เงือก
อืม
เขาก็มีเส้นสายลายล่องเขาคือเขา
โอ้
โอ้
ถ้าฝนตกฟ้าร้องเห็นบอกที่ฟ้าแผลบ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 เราจะไปตอนนั้น
โอ
โอ้เราจะไป
้
อืมเคยเห็นอยู่ตัวเนาะที่สายฟ้าแลบแผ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 ลบ
ตามเสียง
มันเราจะไปตามเส้นสายแม่น้ำเลย
อืมครับผม
อืม
โอ้ย
โอ้แม่เงือกก็ได้ไป รู้ไปเห็นตัวดีที่เพิ่นจะให้ออกว่า
อืม สี่สี่
โอ้ นางเงือก
ล่าง
ฮะ
ตัวสุดท้ายว่างได้กับปู่
สี่สี่ล่าง
ซีซีล่าง
อืม
โอ้เน้นล่างเลยครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม ปาดโท
อืมบาทนี่ ล่าง
บนนี่บ่ได้มาเนอะ
ฮะ
บนเขาบ่ให้มาเดี๋ยวนี้ อืม
บนเขาไม่ให้มา
แม่เงือกไปได้มานี่สี่สี่ล่าง
อืมสี่สี่ล่าง
ปาดโทบาดพี่น้องเอ้ย
อืม
เม็ดเดียว
ง่ายบ่
แม่นางเงือก
จะเอาจังไดล่ะมันจึงจะถูกมันออกมาสี่สี่บ่ถูกอีกก็เออ
โอ
อืม้
อืม
ปาดโทปาดโท มาให้ ง่ายแต่เนาะบาดพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมมาของวดแรกก็ให้ ตัวง่ายๆได้บาดพี่น้องเอ้ย ผลเห็นบ่ อ่าปู่ฤาษีเพิ่นมาซื้อแล้วพี่น้องเนาะมาซื้อขอกับอ่า ภูมิ เนาะเรือนี่แหละเรือโบราณ
นาง นางเงือกเรือ
นางเงือก อ่าเป็นเจ้าจะเป็นที่อยู่เรือนี่แหละพี่น้อง ไปกับสายฟ้าแลบตัวสั่น
โอ้
ไปได้ตัวดีมากแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
โอ้บอกมากเลยตัวนี้เก็บข้อเลยตัวนี้
อืม
บอกไปเลยสองตัวเลยซีซีครับพี่ครับผม เราไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนอีก เอา เอฟ ซี เอ้ยป่านนี้นะครับเนาะ
ออกแท้บ่แม่นางเงือก
อยู่ล่างอย่างเดียวนั่นแหละ
ล่างอย่างเดียว
โอ้เน้นลางเลยครับ เอฟ ซี ครับผม
ปาดโท นางหัวเรือบอกพี่น้อง อืม ปาดโทปาดโท เพิ่นสิออกตัวนั้นบ่นางเอ้ยแม่นางเงือกเอ้ย
สามตัวไปเอาไสแล้วบัดนี้
อืมสามตัว
อืม
แม่งอะ
จะได้น้อก็สิได้ให้ขึ้นไปอยู่สูงสูงตัวสามตัวก็ได้
อืม
ก็สิบ่ได้มาถิ่มมาทุ่มอยู่นี่ตัวปู่ฤาษีผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็สิเอาเฮ็ดห่านเฮ็ด
มันยังบ่ฮอดเวลามันบ่
หือ
ถึงมือมันก่อนเขาถึงจะปล่อยเด้อเขาบ่ตกลงกัน
ติ
โอ
โอ้เคลียร์กันบ่ได้
้
อืมตัวนี้บ่ต้องลำไรมันดอก
สี่สี่นี่
โอ้
อืม
อืม
โอ้ให้แล้วอย่าลืมเด้อ
อืม
ให้แล้วอย่าลืม
ฟังเล่นๆก็ได้เด้อ
โอ้
โอ้
ฟังเล่นๆก็ได้
อืมแล้ว
ให้มักก็ค่อยเอา
แล้วแล้วจะบ่ได้กินนะ
โอ
โอ
โอ้
้
้
โอ้ใครได้ยินได้ฟังแล้วพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งอ่าแต่ว่าถ้าขั้นท่านฟังแล้วพลาดบ่หยิบจับไว้นี่ก็
ครับ อืมอย่าดูเฉยๆครับผมอืม
อ่าถือว่าเสียโอกาสอย่างแรงเลย อ่านางเงือกเพิ่นเตือนไว้แล้วพี่น้อง
อืม
รอบนี้บ่ซื้อรอบหน้าก็มาขอก็บอกอีกคือเก่า
โอ
หือ
ก็จะให้ถึกอีกคือเก่า
้ ถืออีกคือเก่า
จะให้ถึกอีก
อืม
อืม
รอบหน้าก็มาขออีก
โอ้
อืม
บอกล่วงหน้าเลยพี่น้อง
อ
อืม
อืมื
ม
โอ้บัดนี้สิให้ยาวเลยมันบ่บัดนี้เจ้าแม่บัดนี้
อืม อืม
อ๋อ
รอบนี้มันออกมาถึกแต่ว่าคนบ่เอาก็เออก็แล้วกัน้ไป
โอ คนสิบ่มักนำปานใด
บ่
อืมสี่สี่นี่
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับ
ถึกบ่เอาก็แล้วแต่
อืม
สิบคนก็จะถูกสักคนหนึ่ง
อืม
โอ
ปาดโธ
้
บุญไผ่บุญมันละแม่เอ้ยแม่เงือก
อืม
โอ้
พี่น้อง
อืม
สิบคน
อ่าสิบคนจะถูกแค่คนหนึ่งว่าซั่นว่า
ปาดโธ่โอ้
อืม
อืม
ยข้าเจ้าก็สิ
อืม
จักสิว่าแต่ไหนนะเนาะเลขซีซีแล้ววันนี้แหม
เออ
อืม
โอ้
อืม
โอ้หาหมุง
ไปนั่งใกล้ๆสิได้สักทีหนึ่งแต่ว่าก็
หาหมุงนั่ง
อืม
ดีดใจ
<laughs>
พี่น้องบรรยากาศ
เออเขาก็จะเอามาให้อยู่เด้อรางวัลที่หนึ่งน่ะ
โอ
หือ้
ไผเอามาอีกล่ะ
อืมมีอยู่
ไผสิเอามาให้ล่ะ
เพราะเมืองเก่าเมืองแก่เขาเขามานี่เมื่อคืนเขาก็มาอยู่นี่กันหมดคืน
เขามาอยู่
ปาดโธ่
อืม
ไผมาอยู่อยู่นี่ปู่
โอ้แห่กันมาหลายแสน
ป๊าด
คนมาหลายสิบ่ฟังจอกหลอก
เออใส่เสื้อขาวสับหลับ
ปาดโธ่ว่าย
ปาด
สวดมนต์วงวง
ใกล้สิ
โอ
โอ
ใก้ล้สิเข้า
้
บอกว่าเขาจะมาให้
พรรษาแล้วบ่บัดนี้
อืม
อืมเขาบอกว่านางจะมาให้รางวัลที่หนึ่งนู่น
โอ
ป๊าด้
อืมเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้ผู้ใดเขาจะเอามาให้นะ
อืม
โอ้บ่บ่ให้บอกผู้ใดบัดนี้
บ้านเมืองเขาเนี่ยมีแต่ของเก่าของแก่อยู่ใต้ธรณีนู่น
โอ้
อ
ครับผม
ืม
หลาย
อืม
ขุมทรัพย์เขาหลาย
สี่สี่
อืม
สี่สี่นี่บ่
อืมสีสีตัวเดียว
บ่ เขามาเมื่อคืนนี้เขาแจ้งข่าวว่าเขาจะ
โอ้ครับผมแจ้งข่าวว่าเขาสิมาให้
เป็นรางวัลที่หนึ่งเออ
รางวัลที่หนึ่งเลย
โอ
อืม
อ่าเตรียมสนั่นนี่แหละพี่น้องบังจอกหลอก
ค่ะ
อืม
แต่แต่บ่แม่นเลขที่นี่หรอกเลขบ้านหมู่บ้านเขานั่นน่ะ
โอ
โอ้
้
อืมเลขหมู่บ้านเขา
เป็นเลขหมู่บ้านเพิ่น
จะให้เขาเออเขาอะเขาจะเอาให้ได้เลย
อืม
โอ
อ๋อ้โธ่
มาจากทางอื่นบ่ปู่
อืม
รางวัลที่หนึ่งมาจากทางอื่น
อืม
แต่ว่าอยู่ที่นี่
อืมแต่เขาก็มานี่แหละ
อ่า โอ
โอ้เพิ่นสิ้เข้ามานี่
อืม
โอ้เพิ่นมาส่ง
ถ้าผู้ใดมีดวงสมพงษ์ก็จะเจอกับเขาก็โอ้โอเคเลยบัดนี้
อืม โอ้โธ่ ครับผม
โอ้
จะมีบ่ดวงสมพงษ์กับเขา
อืม
โอ้
มีผู้ใดมีดวงสมพงษ์บ่ว่าติ
อืม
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 แต่ว่าซีซีนี่ฟังเล่นๆก็ได้แม่นบ่
ก็แล้วแต่ออกมาก็คือเล่นๆนั่นแหละ
โอ้ถือก็จะถือด้วยความบังเอิญ
โอ้ย
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ผีป่าให้ผีบ้านบ่เอานั่นแหละ
โอ
เออ
อืมหลัก้สูตรกันเดียวอันเดียวกัน
อืม
นี่ละนี่ละพี่น้อง
ผีป่าให้ผีบ้านบ่เอาว่าซั่น
อ่า อืม
กูไปอยู่หัวไหล่ไปนะฝันแม่นแม่นกลับมาบ้านเขาเว้าอีกอย่างหนึ่งไหลไปกับเขาเลยบัดนี้
โอ
เออ้
ออกมาก็โหยเสด็จตายเลย
โอ
อืม
้
นี่แหละมันจะเข้าหลักสูตร
อืม
เอา
อ่า
ดี
หลักสูตรผีป่าให้ผีบ้านบ่เอา
อืม
อ่าเพิ่นให้ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อให้ลางเท่านั้นเด้อสำหรับอ่า
แม่นางเงือก
ช่วง อ่าหน้าเงือก
ถ้ามันบ่ดีบ่งามก็บ่เอาก็ได้บ่ได้บังคับ
ครับ เออ
โอ้
เออครับ
แล้วเจ้าก็บ่ได้กินหยัง
อืม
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 ปาโตอ่าพี่น้องฟังดีๆเนาะอ่าได้ยินแล้วผู้ใดเพื่อถูกใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ถูกใจก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
อืม
อ่าก็นั่น
ก็เหมือนกับหลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่ฤาษีเขาเทศน์ให้ฟังบ่รับเสียมันก็บ่เป็นหยัง
อืม
อืมครับผมอืม
อืม
อืม
เจ้าก็บ่ได้ส่วนบุญนั่นน่ะถือว่าส่วน้บุญบ่มีก็เลยบ่ได้โอ้ยบ่มีบุญเนาะบ่ถูก
โอ อื ม อืม
โอ้ยบ่มีบุญเนาะบ่ได้ฟัง
โอ
เออ้
นั่น
อ่าพี่น้องเนาะ
ถือว่าบ่มีบุญ
ครับ
อืมอ่าสรุปก็คือ
ครับ
เอ่อตัวใดก็อันแม่นางเงือกเด้อตัวย้ำให้ลูกให้หลานอีกจักเที่ยเด้อเถาะ
สี่สี่
สี่
ล่าง
สี่ล่าง
สี่สี่ล่าง
สาธุสาธุปะโถเอาพี่น้องเอ้ยย้ำให้แล้ว
ทั้งนั้นครับสวัสดีครับซี่ครับผม
อ่ามาแล้วไปแล้วอืม
มาแล้วไปแล้วบาดนี้
ปะโถฟัน
สี่สี่ล่าง
ฟันกินขาดครับผมเนาะสำหรับสี่สี่ล่าง
อืม
สี่สี่ล่าง
อ่าสกสกมันมันๆครับผม